สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนการสร้างเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์ด้วย Joomla Virtual Mart นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องการจัดการกับคำสั่งซื้อสินค้าหรือ Order สินค้านะครับ ซึ่งเมื่อมีการสั่งซื้อสินค้า บนร้านค้าออนไลน์ของเรานั้นนะครับ ระบบของ Joomla Virtual Mart ไม่ได้ทำแค่เพียงส่งอีเมล มาแจ้งให้กับเจ้าของร้านทราบ หรือส่งอีเมลไปยืนยันกับลูกค้าเพียงเท่านั้นนะครับ แต่ยังจะส่งข้อมูลการสั่งซื้อสินค้า เข้าไปในระบบของ Joomla Virtual Mart อีกด้วยนะครับ วิธีการจัดการกับ Order ในระบบ Virtual Mart ก็คือให้เราคลิกที่ Component นะครับ แล้วเลือกคำสั่ง Virtual Mart เสร็จแล้วนะครับให้คลิกที่เมนูย่อยที่ชื่อว่า Order นะครับ เมื่อเราทำการคลิกแล้วนะครับ เราจะเห็น Order ทั้งหมดที่มีอยู่สำหรับการจัดการ Order เหล่านี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำเราจะต้องทำการเปลี่ยนสถานะของ Order เท่านั้น โดยการเปลี่ยนที่หัวข้อที่ชื่อว่า Status ในกรณีที่ลูกค้าชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ให้เราเปลี่ยนสถานะใบสั่งซื้อจาก pending นะครับให้เป็น confirm หรือหากมีการคืนเงินให้ลูกค้า เราก็เปลี่ยนสถานะเป็น refund นะครับ หรือถ้าหากมีการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าแล้วนะครับ ก็คลิกที่หัวข้อ Shipped นะครับ เมื่อเราจัดการสถานะของคำสั่งซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้คลิกที่ปุ่ม Update Order Status เพื่อทำการปรับปรุงข้อมูลสถานะของใบสั่งซื้อสินค้านั้นๆสำหรับขั้นตอนในการจัดการคำสั่งซื้อสินค้าก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนถ้าเราอยากจะไปดูข้อมูลทั้งหมด เราก็สามารถคลิกได้ที่หมายเลข Order สินค้า เราก็จะเห็นข้อมูลต่างๆ โดยละเอียดนะครับว่าในการสั่งซื้อสินค้าในแต่ละครั้งมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ เช่น หัวข้อ Bill to ก็คือจะส่งใบเสร็จรับเงินไปที่ไหนนะครับ หรือหัวข้อ Ship to ก็คือจะส่งสินค้าไปที่ไหน และหัวข้อ Quantity นะครับ ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดสินค้าทั้งหมดที่ลูกค้าได้ทำการสั่งซื้อว่ามีอะไรบ้าง เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ และจะมีรายละเอียดของการเลือกการจัดส่งสินค้า กับรายละเอียดของการชำระเงินที่ลูกค้าเลือกแสดงให้เจ้าของร้านได้รับทราบด้วยนะครับ สำหรับในหัวข้อการจัดการคำสั่งซื้อสินค้าก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในหัวข้อต่อไปนะครับ สวัสดีครับ